안 녕 สวัสดีค่ะ
อันยองสวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง
แอมนิวค่ะ
ฉันค่ะ
นิวค่ะ
แกมค่ะ
เย้
กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วแล้วกลับมาอีกแล้ว
วันนี้เรากลับมากับความ
กับลูกๆ
อ่า เรา
ลูก
เราก็ต้องลูกๆกันเนาะ
กับสิ่งที่เราชอบอะเอาง่ายๆว่า
ใช่
ตอนแรกเราเสียใจว่าเขาจะไม่ปล่อยออกมา
เออ
แต่อยู่ๆทำให้เราดีใจอีกครั้งกับโปสเตอร์เขามากับโปสเตอร์ที่แบบ
แบบอยู่ดีๆจะปล่อยก็ปล่อย
ร้าวใจนะเออแบบโดนด่าแล้วก็ต้องปล่อยอะ
ใช่ นั่นก็คือ
ดาริ
ของอะไรคะ
Treasure ค่ะ
นั่นแหละ เด็กๆของเรานั่นเอง
คือเอา
เออ
คือต้องอยู่ในรูปก่อนนะ
ง่ายๆเพลงนี้ต้องปล่อยนะ คือแบบมันคือดีและดัง เอาง่ายๆคืออัลบั้มเนี้ยเพลงดีทุกเพลงและดังทุกเพลงทุกคน
จริง
คือเพลงมีคุณภาพทุกเพลงนะ แล้วยิ่ง DARARI อ่ะคือดังอ่ะ คือ
challenge เยอะมาก
ใช่แล้วก็
คือ TikTok คือแบบ
ตอนแรกอ่ะ YG บอกว่าจะมี MV ใช่ไหม
ใช้กันเยอะ
อยู่ๆอ่ะเขาบอกว่า จะไม่ม
เป็นแดนี
แล้วเราก็สงสารเด็กสมบัติเราไง
อืม
แล้วแบบอยู่ๆอ่ะเอาง่ายๆคือ YG ก็โดน ทือเมเทศอะเทศให้ฟังอะว่าเออ เทศยาวอะจน YG ก็ต้อง มีให้อะ
มันก็ต้องมีปะก็พูดเองว่าพูดเองว่าจะมี
ใช่ YG ใช่แต่
แล้วก็ตัดไป
เอาง่ายๆไม่ใช่แค่ทือเมหรอกทุกคนอะชอบเพลงนี้แล้วก็รอดูเพลงเนี้ย
เพราะว่าบอกว่าจะมี
ใช่
MV ออกมาใช่ไหมทุกคนก็ตั้งตารอแล้วอยู่บอกไม่มีออกมา
ใช
แล้ว
่
ทุกคนแล้วออกมาครั้งเนี้ยเป็นแบบรีมิกอะแล้วรีมิกอะทุกคนเห็นในคอนไหมที่คอนที่ Treasure ไปเล่นที่เป็น รีมิกอะนี่คิดว่าจะเป็นเวอร์ชั่นนั้นนะแต่ไม่รู้ว่า MV จะออกมาในแนวไหนแต่เห็นแล้วว่ามันร้าวใจมากโปสเตอร์อะ
ใช
ทุกคน่เห็นเสื้อเด็กสมบัติที่ใส่ไหมเห็นฉากไหมคือแบบ
อันนี้คือดูแล้วเหรอ
ไม่ในโปสเตอร์ไง
บรรยายโปสเตอร์อ๋อโอเค
บรรยายโปสเตอร์เห็นว่าเออเสื้อที่น้องใส่แค่เห็นเสื้อน้องใส่แล้วก็โปสเตอร์ข้างหลังการจับกีตาร์การจับเครื่องดนตรีแต่ละอย่างคือมันเกร้าใจแล้วก็แบบน้องจะมาโยกหัวแล้วเล่นเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องหรือเปล่าอย่างเงี้ยเข้าใจว่า
อืม
ชุดมันก็ได้อยู่แล้วว่า
เขาเป็นหน่วยคิดวิเคราะห์จากโปสเตอร์
ใช
คิด่วิเคราะห์กูดูว่าดู MV มาแล้วนะจริงๆ
อย่าง อย่างก็คือแยกแยะมาจากโปสเตอร์อันเดียวเลย
กูว่าดู MV แล้ว อืมแต่ว่าเพล่งนี้ก็คือต้องแบบ
ใช
เอาจริงๆเรามาฟังต่อหลังจาก
ใช่ในเพลง
คือเพลงมันดีมากทุกคน
ที่มาคลิปนั้นเนาะที่ปล่อยเพลง
ใช
แล้ว
มา
่
ก็
แล้วก็ชวนบอกว่าเออชอบเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ชอบก็คือ
ในอัลบั้มนี้ คือ
ดาราลี
ดาลี
ติดจริงคือมานานแล้วส่วนตัวก็คือ
นั้นองค์หญิง DARARI ทุกคนเรียกองค์หญิง
ใช
ก็คือแบ่บชวนบอกว่าก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ฉันชอบนะคะเดี๋ยว
ชอบเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ
จะย้อนกลับไปดูคลิปนั้น
ของในอัลบั้มนี้นั่นคือเพลง่
ใช
น้องดาราลิ
นั้นเราก็ต้องไปดูป่ะ
ไป
นั่นเอง
คือทุกคนแบบตอนแรก
ดู
คือถ้าทุกคนไปฟังก็คือแบบ
เป็นน้องดาราลีเพลงช้าแล้วเหมือนแบบ
อืม
มันเป็น challenge ที่เขาเอามามีคนอินโดเนาะ
มา เต้นกันเยอะ
ใช
หรือว่าใครนี่แหละใน
่
TikTok เต้นแล้วก็ทำท่าแล้วทีนี้คนไปปรับ speed ให้มันเร็วให้ทำนอง
ให้มันเร็วขึ้นแล้วก็เสียงเล็กลงใช่
มันเพราะใช่ แล้วทุกคนแบบใช้มากจน YG มันคงแบบ ไม่ยอม
ใช่
ไม่ยอมปล่อยด้วย
เออ
ปล่อยด้วยก็คือคนที่เอามาปรับ speed ก็คือเสียงหายไปแล้วนะ
แต่คนที่ ทุกคนคือคนที่แบบคิดท่าเนี้ยออกมาคือต้องแบบตายคาที่ไหมคือแบบเขา
อุ้ย
น้องก็เอาไป challenge
เอามาใช้อ่ะ
ใช่ เขาดีมากเลยนะเขายังโค้ชยั่งบอกเลยอ่ะเขาแบบดีใจม
ใช
ใช
าก
่
แล้วก็อีกอย่างอ่ะคือแบบ รีมิกอ่ะคือน่าจะเป็นรีมิกเหมือนในคอนเนาะที่แบบ
ใช่ใช่เป็นเวอร์ล็อก
เออเวอร์ล็อกเพราะว่าในคอนก็เป็นเวอร์ล็อกอะน่าจะแบบนั้นเพราะโปสเตอร์ออกมาประมาณนั้นนะ
ดนตรีสดใช่ ใช่ มันสนุกนะ
ไม่ได้ดู
ถ้าใครได้ดูอ่ะ
โหเสียงแต่ละคนมันแบบ
ไม่ได้ดูอ่ะ
ร้าวใจอะต้องใช้คำว่าร้าวใจคือนี่แบบร้าวใจจริงๆ
สาวฉันไม่ได้ดูฉันก็ต้องทำงานไหม
อ๋อ
ช่วงนั้นฉันแบบทำงานฉันก็เลยไม่
โซเชียลก็ต้องเข้าแม้ไม่ใช่เงียบหายตายจากไปจากโซเชียลแม้
สาว ฉันขนาดเธอฉันยังไม่ค่อยตอบเลยสาว
อุ้ย เดี๋ยวนี้เคลียร์กันหลังบ้านนะคะเคลียร์หลังบ้านนะคะ
แต่ว่าตอนเนี้ยคืออยากดูแล้วนะพอพูดขนาดนี้ก็คืออยากดูแล้วนะ
ไปถ้างั้น ไปดูดีกว่าว่าเวอร์ชันรีมิกอะเป็นยังไงเหมือนในคอนหรือเปล่าทุกคน
แล้วก็เราก็ต้องใช้คำว่า let's get it อย่างหนึ่ง
Let's get it โอ้ เยดามา โอ้
แต่งตัวเหมือนกันหมดเลยนะ
คือแบบอุ้ยเสื้อถังแบบ
แนวแบบเท่
เสื้อนี้ก็ดีเสื้อเราก็ดี โอ้ย
ๆซับไทยนะดูยัง ต้องดูยัง
เป็นเบอร์ที่ต้องโยกหัว
กา
มาชิโพสถูกปะ
<laughs>
จะนี่จะนี่ อ่ะ ลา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  อ่ะโอ้โห
อุ้ย คนกีตาร์คือตายไปแล้วนะตอนเนี้ย ชอบ
ชอบอ่ะชอบชุดนี้
เออ
โอ้โห
เออ
เออ
ชุดนี้หล่อแล้วเนี่ย
พี่ซอก
อู้พ่อหนุ่มผมแดง
สามแรปเปอร์
อันนี้ก็คือผมจากสีน้ำเงินก็กลายเป็นสีเทาเลยจ้ะ
มารุโตะคือดีมากเนี่ยผมตรงเนี้ย
เออ อุ้ยมันรูปหัวใจอะไรกัน
โอ้
คือแบบ
น้องเล็กเรา
ฮารุโตะก็คือน่ารักพอมาน้องเล็กก็คือน่ารักอีก
อุ้ย
อื
จะนี่จะนี่กา
ม
เดี๋ยวยองก็คือใส่หัวหลุดไปแล้วอะ อุ๊ย เอ็นดูมากเลยอะ
เมดาว
<laughs> ชอบชอบท่านี้
เออ
<laughs>
อาซาฮี
หล่อมาก
อาจจะเอ็นดูมาก
อาซาฮีเห็นดู
ชิคกบูม
คือต้อง โอ
ชิคกบูม้ คือแบบมีคนบอกว่าอะไรวะเราจะหาเพื่อน12คนให้ทำท่านั้นได้ยังไง
จมูก
โอ้ โหดูดิไม่เห็นนะมันเอาแบบ
หัวจะหลุดแล้วอะ
เออ
สายแบบสุดๆก็คือ
คือทำไมฉันเอ็นดูจมูกคือแบบเหมือนความขี้เล่นนางอ่ะ
อืม
ทำให้ฉันเอ็นดูนาง โอ้ โยกกันหัวหลุดเลยลูกเอ้ย
แต่เพลงวันคือทำมาไม่ได้
โอ้โห เท่มากเลย
โอ้ โอ้
เออตอนเนี้ยอยากเปิดลำโพงสองทางแล้วก็ฟังตึงตึงตึง
โอ้ดีอ่ะ
อุ้ยดูดิแต่ละคนมันมากเออ
โอ้ เท่มากนี่ว้
เออเออ กีตาร์
ล่าสุดคือ
า
พี่จีฮุนคะ
กีตาร์พังไปแล้ว
กีตาร์พังไปแล้วแล้วก็นอนราบไปกับพื้น
อ่ะ องค์หญิงดาราลี
ดาราลี
เวอร์ชันนี้ต้องเป็นองค์ชายไหมไม่ได้องค์หญิงไหม
อ๋อจริงเหรอน้องอยากเปลี่ยนแนวไม่ได้โอ้เอาฝาแฝดฝาแฝด
อืม
ฝาแฝดไงอันนั้นก็ องค์หญิงใช่ไหมตอนปล่อยมาเพราะว่าช้าๆเบาๆน่ารักน่ารักพอมานี้ก็คือแบบ
อืม ชิวๆอันนี้แบบไม่องค์หญิงแล้วนะไม่ชิวแล้วนะแบบโยกกันหัวหลุดนะ
องค์หญิงไม่ได้แล้วนะ
แบบโอ้โ
โอ้ย
คือดีมากเลยนะแล้ว
ผม ผม
ห
ก็คือ
ยิ่งแบบลูกผมชี้อยู่แล้วสะบัดไปเมื่อกี้
ฉันชอบแบบฉันชอบฉากแต่ละฉากมากเลยนะ
คือดีชน
จริงคือเหมือน
จริงๆอ่ะมีแค่สามฉากหรือสองฉากใช่ไหมแต่ว่า
อ่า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 
มันไม่เบื่อ
YG อะเนาะ
มันไม่เบื่อมันแค่แบบเราอ่ะดูน้องจนเพลินอ่ะกับท่า
ใช่ใช่ เราดูแบบ
ดูท่าเขายกหัวพอ
คือเราแบบ เอาแบบยังไงอ่ะคือมันน่าสนใจในทุก พูดไม่ออกคือแบบดีใจ ดีมันดีอ่ะเอาจริง
ดีจริงดีจริงเอามารีมิกก็ดีนะแบบ
ไม่มีคำบรรยายจริง อืม
แล้วคือ
จริง
คือเราเห็นเวอร์ชันเนี้ย
ชอบ
จาก คอนอะแล้วพอมาดูในเนี้ยคือมันพอมา
มาก
ทำมันเป็นแบบเนี้ยคือมันดีมาก
อืม ใช่คือไม่หรอกก่อนหน้านี้ YG มันก็บอกเราว่ามันจะมี
ดี อืม
มี MV
MV ตอนแรกบอกจะมี MV อ่ะสักพักเป็น
อืม
dance performance มาสักพักมาเป็น dance เป็นอย่างนี้ ก็เลยแบบแล้วสักพักบอกว่าตอนใครนะคุยกับ พี่ซอกว่าจะไม่มีตอน fansign บอกว่า
อืม
YG จะไม่ปล่อยแล้วอ้าวทุกคนแบบเลิ่กลั่กกันเลย
จะไม่ปล่อย MV แล้ว
ตอนนั้นคือแบบใจไปหล่นอยู่ตาตุ่มเลยเห็นคลิปนั้นอ่ะคือสงสารเด็กสมบัติมากแล้วแบบเราแบบคือทึเมทุกคนตั้งตารอไม่ใช่แค่ทึเมคือเพลงนี้ดังมากทุกคนตั้งตารอไม่ใช่แค่ทึเมจริง
เออ คือประเด็นคือมันหลายหลายรอบละปล่อยกว่าจะปล่อย dance performance มากว่าจะนี่ก็ประมาณผ่านช่วงคิดมามันเดือนกว่าแล้วอะ
ๆอ่า
ก็ยังไม่ปล่อย
เออ เออ
อ่ะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า Dance Performance ครั้งแรกของ Treasure เป็นยังไงหรือว่าเวอร์ชันแรกๆของ Treasure เป็นยังไงคือ เดี๋ยวเราไปดูเลย
ใช
ก่อนที่จะมาเป็นรีมิกที่เราแบบสายกันหัวหลุดถูกใจ
่
ใช่ก่อนจะเป็นองค์ชาย
พวกเรา ใช่ไปดูว่าองค์หญิง
ดาริ
มาประทับแบบไหนแล้วมาเป็นองค์ชายได้ยังไงไปดูได้เลยค่ะ
Let's get it.
อย่า อย่า
เวอร์องค์หญิง DARARI เรามาดูกันนะคะเวอร์องค์หญิง DARARI เป็นยังไง
อืมมาแบบผ่อนคลายมาก คือมันเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าภูมิใจกับเยดามากเลยนะ
ใช
อืมใช่
่
เยดำเป็นคนที่แต่งเพลงเตะเก่งนะคือเก่งอ่ะคือ
แต่อี หยางทำไมหยางถึงปัดออก
ติดหัว
<laughs> งงมาก
โอ้ ภาษา ฉัน
โอ้ยชอบมาก
นยอนก็คือน่ารักเนาะ
คือเซ็ตชุดเขานะ
อืมดูดิ
ต้องต้องทั้งชุดนะไม่ได้นะ นี่กา เป็น หัวแตก
คือมันแตกต่างจากเวอร์ชันเมื่อกี้มากอะทุกคน
นี่ชอบผมจีฮุนมากเลยดูดิคนนี้ แค่นี้แบบเต้นช้าๆใช่ป่ะ
ใช
แต่รีมิกคือแบบคูณสอง
่
แต่คือดนตรีอ่ะมันก็แบบ
ติดหูจริง
ใช่
คำร้องติดหูอะดนตรีติดหูท่าเต้นติด
ก็เหมือนในคาย TikTok ที่เขาเอาคนทำ challenge กันอะ
ใช่
คือเอาท่าฮิตนั้นอะจากตรงกลางมาใส่เลย
ก็คือเขาก็มีความใส่ใจในแฟนคลับที่คิดท่าให้นะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
ใช่ อุ้ยสามลายฮิปฮอปมากอะดูดิ
อืม
ฉันชอบแรปเปอร์สามคนนี้มากนะ
น่ารักเนาะ
Excuse
E Y O U
คือทำมือไปทาง
<laughs>
อุ้ยน้องจงวันคือสดใสมาก
อืม
ตาโว
ฉันชอบชุดเขา
บอกแล้วต้องชุดจะต้องคู่แล้วดูรองเท้าเข้าคู่ป่ะ
คือต้องเป็นเซตอ่ะ
โดยองเจ้าชาย ชุดเซ็ต
นี่กันนี่กันนี่กัน อันนี้ก็คือโยกหัวได้เหมือนกันแต่ว่าช้าๆไง
ใช่ช้าๆใช่สวยๆชิวๆอย่างเงี้ย
หัวยังไม่ยุ่งสวยๆนั่นชอบท่านี้อ่ะ
ก็ท่าเหมือนเนี้ย
แต่ว่าอันนั้นเขาทำเบาๆไง
โอ้
อืม
เกียว พี่จีมันดูเราชอบมาก เนี่ย เราจะทำยังไงให้ครบ12
สาวเรามีเพื่อนไม่ถึง
เพื่อนไม่คบหรือเราไม่คบเพื่อน
ไม่เราก็ชวนคนแถวนั้นแหละถ้าเราจะไปเต้นอ่ะ ฉันชอบความชุดเซ็ตของนาง
ฉัน
แล้วอย่าเราอย่า อย่าว่านะ
ไม่ละคือนางขาวแล้วใส่สีดำเหลืองอะ รองเท้าสีเขียวคือแบบออร่ามาก
น้องจองวอนคือหวานมากอ่ะแบบหนุ่มหวาน
อืม
คือโลกสดใสอ่ะ
เออเอาดิ เป็นคนคูล จึงดู เออ แต่นี่คือท่า
ท่าก็เยอะอยู่นะ
อ่า
ก็คือแบบ
อ๋อไม่ไม่เหรอเราไม่ไปใช่ปะ
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะว่าเป็น
อ่า
เราก็แบบจะหงายลงไปด้วยเหรอยังไม่ไป
คือ แบบ
ซอฟต์หวานแต่แบบคม่เข้ม
ใช ใช่
กันหนึ่งก็คือแบบว่า
คือเหมือน
แล้ว
แต่อีกอันหนึ่ง
นิวบอกอ่ะคือแบบ
เร่ง speed คูณ
ชิลๆ
เอาแบบ
สอง
soft ๆหัวไม่ยุ่งโยกเบาๆสาวๆสวยๆคือเข้าผับคือแบบชิลๆโยกเบาๆ
สาวๆสวย
คือโยกให้ผู้ชายมองแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันรีมิกคือหัวยุ่งทุก
ๆไม่เอาละไม่
หน้าห้านหน้า
คน
ไม่ก็คือผู้ชายคนนั้นไม่เอาแล้วเราก็ต้องโยกให้หัวยุ่งไปก่อน
ห้าน
<laughs> ให้ผู้ชายไป
อยู่หน้าห้านอยู่หน้าห้านกำลังมัน
เออแบบ คือมันเป็นแต่มันแตกต่างกันสองเวอร์ที่แบบ แล้วแต่คุณว่าจะชอบเวอร์ไหนนี่ชอบทั้งสองเวอร์
นี่ก็ชอบทั้งสองเวอร์นะรู้สึกดนตรีมันติดหูเหมือนกันทั้งสองอันอะ
มันดี อ่ะ มันดีทั้งสองเวอร์อะทุกคนมันดีคนละแบบอะ
ใช่
ใช่
คือ มันดีตรง
แต่ฉันชอบชุดเซ็ตเขา
อย่าว่าน้องก็อย่า ถ้าทุกคนดู Treasure Map นะทุกคนจะรู้เลยชุดสีแดงในตำนาน
ไม่นางใส่แล้วน่ารัก นะ
<laughs> จริงๆเซตแดงในตำนานมาก
คือเด็กกลุ่มนี้น่ารักมากทุกคน คือตอนแรกอ่ะฉันอ่ะคือแบบหลงความหล่อของอาซาฮีใช่ป่ะแล้วได้เข้าไปดูอ่ะ คือฉันหลงความน่ารักของน้องเล็กแล้วก็
ฉันอยากจะย้อนไป EP แรกตอนซีรีส์นะ
พูดทุกครั้งนะว่าฉันหลงมากแต่ฮารุโตะ
ฮารุโตะ
อาซาฮี
ฮารุโตะของฉันแน่ฮารุโตะ
เรียกว่าแย่ดาว
ก็คือ12คนเกือบครบแล้วอะ
อ่ะครบแล้วอะแล้วก็คือแบบ
คืออยากจะถามว่าจำได้ไหมครั้งแรกคือใคร
คือหลงความน่ารัก
เมื่อกี้บอกอาซาฮิ
ไม่หลงความน่ารักของพักจงอูก็คือว่านางขี้เล่นไงก็คือว่าเออแต่มันมีครั้งหนึ่งอ่ะคือแบบ
แบบยังหูฟังแล้วนะครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
กำลังตั้งใจอยู่ว่าครั้งไหน
เออ ที่มีครั้งหนึ่งอ่ะคือ เออนางมาคอไซกับแฟนคลับแล้วนางใส่แว่นอ่ะเธอนางตกชั้นไปเต็มเต็มเลยบางช่วง
เกือบครบแล้ว
YG YG ออกอีก เดี๋ยวออกครบ12ยัง จะได้ครบ
ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว
คือนิดเดียวฉันจะไปซื้อแท่งไฟของเขาแล้วนะ
ในกี่คนแล้วน่ะกี่คนแล้วน่ะ
เกือบครบแล้วเกือบจะครึ่งนึงแล้ว
คือแบบเออถ้าเขามาคนที่ไทยอ่ะฉันยังคิดเลยว่าฉันต้องไปดูและฉันต้องได้บงของเขามานะเธอ
อืม
เราถ้าคอนเขาถ้ามาไทยมันอาจจะยาก
ไม่
เราน่าจะบินไปนะ
เธออะต้องเห็นฉันถ่ายรูปคู่กับวงได้ไหมเขาว่าไทยฉันอยู่คอนเสิร์ตนะทุกคนอย่างเงี้ย
เอ็นดู
คอนเสิร์ต Treasure
ก็คือตามไปแล้วอะทุกคน
ก็คือแบบ
คือหลงรักเด็กสมบัติจริงอันนี้เด็ก
ใช่
ใช่
สมบัติน่ารักจริงอันนี้
แบบนางไม่ค่อยทิ้งแฟนคลับจากในช่องเนาะ
อ่ายิ่ง
ใช่
อัปเดตตลอด
ถ้าใครได้ดูอ่ะยิ่งหลงเข้าไปยิ่งแบบ ยิ่งหลงความน่ารักของนางจริงๆใช
จริง ก็มัน
่
คือยังไงอะกระแสมันไม่ตกอะเอาง่ายๆจริง
อืมอืมใช่ DARARI ออกมาตั้งแต่โหกี่เดือนแล้วอ่ะ
ต้นปีปะสิ้นปี
ไม่ไม่ใช่สิ้นปีต้นปี
เออต้นปี
คือแบบ
ใช่
ยังไม่ตกกับกระแสจริงคนยังชอบกันอ่ะ
ช่วงประมาณ ธันวามกรา
ออกมาพร้อมน้องจิกจินของเราไงคะ
ใช
จิก
่
แล้วจิกน้องจิกจินเราก็คือโดนจิกน้อง DARARI จิกไปเลยจ้ะ
เฮ้ยแต่ตอนจิกจินก็ดังอยู่
คือเอาง่ายๆคือ
ใช
สองเพลงเนี้ยคืออยู่บนชาร์ตมานะนานนะไม่ใช่ไม่นานอยู่ทั้งสองเพลงเลย
่ แต่ตอนนี้ น้อง DARARI จิกแล้วนะจิกหัวพี่เขาลงมาแล้วนะน้อง DARARI พุ่งขึ้นไปข้างบนแทน
ใช่แต่คือแบบนางพุ่งมากนะเพราะว่า
เอ็นดูมาก
สไตล์เพลงน่ารัก
ใช
ใช่สไตล์เพ่ลงติดหูถ้าเต้นต้องตบมือให้คนต้องตบมือให้คนแบบ
ภูมิใจ
ออกมาครั้งแรกใช่คนที่คิดอ่ะใช่
คนคิด คนที่ชอบคนที่คิดท่าเต้น
แล้วถ้าเป็นเราก็คือแบบ complete มากที่แบบTREASURE เดินเอาไปถ้าเราไปใช้อ่ะ
จริง
เป็นสิ่งที่ complete
ฉันแบบรู้สึก ภูมิใจแทนเขา
เราก็ต้องภูมิใจกับ
ฉันเป็นคนที่อิจฉาเขา ยืนหนึ่งเอาใช่นั่งอิจฉาอะ
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งค่ะ
ตาร้อนด้วยเธอ
เออจริง
ยืนหนึ่งเพราะยี่คนเดียว
อุ้ย
เพราะว่าเราเอ้ยห้องพี่นะคะมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามาเคาะประตูห้องฉันแล้วแบบจะมาตบนะ
อิจฉาแต่แสดงความยินดีด้ว
ใจเย็น
ใช
ย
ใช่ใช่ก็คือ complete จริงกับการเอาท่า
่
อืม
เต้นแบบ ที่เขาคิดไปทำเนาะน่ารัก
ใช่
อืม
อ่ะพอ
แล้วก็
พอเต้นกันก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่เป็นงานทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ
อ่า
จริง
เออฉันก็เต้นสาวเนี่ยสองคนเต้นด้วยกัน
ไม่ลงจังหวะด้วยนะ
งงมาก
ไม่ลงไม่ตรง
<laughs> ไม่ตรงสองคนคนนี้
ต่างคนต่างไปคนนึงเริ่มอีกคนนึงจบอ่ะ
<laughs>
ก็บอกไอ้ยืนคนเดียวจริง
ยืนหนึ่งต่างคนต่างยืน
ๆแล้วก็ต้องน้องยาดำนะ
อืม
เออที่แบบ
จริงต้องตบมือแบบ น้องเยดำคือ
คือแต่งมาแล้วแบบด
แต่งตอนีเป็น เทน
เทนนิ่งเหรอ
นีด้วยใช่ คือแบบ
คือ
เราไม่เข้าใจอย่างปัดตกแต่แรกไปปัดตกจน
อ่า
อุ้ย
แบบต้องเอามาทำใหม่
ก็เหมือนตอนนั้นไง
ดังเลยนะตอนเนี้ย
อืม
ตอนนั้นเพลงซาดานางก็ปัดตกไหน <laughs>
อยากเป็นอะไร
พูดไม่ได้นะเอาไว้ก่อน
อืมตอนนี้ต้องแม่โบแม่โบแม่โบเป็นอะไรคะตอนนี้ไม่ให้ใครคำเลยเหรอคะ
อ่า
ไม่
แล้ว
เอาไว้ก่อนไงเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนให้เป็นแม่ค้าพ่อค้ากันก่อน
เก็บไว้ก่อนปล่อย อืมใช่
ก็มีชาว TikToker กับพี่ เป็น TikToker ไปแล้วคนหนึ่งแต่ละคน
ก็ต้องแบบ แสดงความยินดีกับน้องเยดำเนาะแบบแต่งเพลงนี้ออกมาคือนางเก่งอ่ะ
คือมีความสามารถคือเอาง่ายๆว่าน้องเยดำเป็นเด็กที่เข้ามา
ใช่ มีความสามารถนะ
มีความสามารถแล้วก็เข้าวงการมานานมาก
ไม่แล้วแต่งเพลงติดหูด้วย
จริงคือความสามารถน้องครบเครื่องเอาง่ายๆว่าใน TREASURE ทุกคนอะความสามารถครบเครื่องหมด
หลังจาก เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะว่าหลังจากปล่อยจิกจินแล้วก็น้อง DARARI ออกมาหรือว่าปั้มนี้ออกมาเยดำมีเพลงหนึ่งที่แต่งแล้วก็ รุ่นพี่อย่าง วงวินเนอร์นะคะเอามาร้อง ซึ่งเพลงดีมากแล้วคือ
ทำเป็นโซโล่เดี่ยว
ใช่แล้วก็แบบ รุ่นพี่คือเสียงเขาแบบดีอยู่แล้วอะแล้วมาสื่อสารแบบ แบบสื่อสารอารมณ์เพลงสื่อสารเพลงของเยดำออกมายิ่งดีอ่ะคือแบบแล้วเอาง่ายๆคือเพลงเพอด้วยนะคือ
ใช่
แบบเพลงดีคือแบบเยดำเก่งจริงๆแต่งเพลงแบบแต่งเพลงติดหูจริงๆแบบเด็กแบบเอาง่ายๆถ้าภาษาบ้านเราคือเด็กคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆค่ะแต่งเพลงแบบดีเก่ง
จริง ใช่
ร้องเพลงก็ดีนะนางก็เล่นกีตาร์เก่ง
อืมโอ้คลิปนั้นคือแบบโอ้ที่นางเล่นกีตาร์และร้องเพลง
อ๋อ
อืม ฉันแชร์จ้ะ ฉันแชร์ทุกอย่างที่เป็น
ใช่
TREASURE
อุ้ย
อืมอ่ะ
หลุดมาเมื่อกี้
อ่ะ
<laughs> ทุกคนคือเข้าด้อมทุกเมย์แล้วแหละไม่เข้าไม่ได้ก็คือเด็กมันน่ารักเหลือเกิน
อ่ะ คืออะไร อดใจไม่ไหว
ใช่
เด็กมันหลอกก็ต้องลงไป
ใช่ ไม่ใช่สิอันนั้นเราไม่อยากให้เด็กหลอกเราเต็มใจให้หลอก
เด็กไม่ได้หลอกเลยนะเราอะ
ไม่เรา ก็หลงกับความน่ารักเข้าไปไง
เราต้อง
ตกเราโดนตกเต็มๆใช่แล้วก็
เราเปย์ทุกอย่าง เพราะเราโดนตกเข้าไปแล้ว
เป็นไร
ตกอยู่
แล้วตอนนี้เราอยาก
โอ้กว่าจะครบ
เราก็อยากเหมือนกันนะอยากตกทุกคนเข้ามาแบบดูคลิปเราแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้เราอ่ะคือทุกคนด่าไม่ได้ทุกคนอย่าด่าเราทุกคนคอมเมนต์ติชมเราได้นะคะเพราะว่าเราแบบเฮ้ยมันพูดเกินไปนี่หว่าตรงนี้เฮ้ยมันพูดขาดไปนี่หว่าอย่างเงี้ยทุกคนได้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะเฮ้ยชี้มาหาฉันด่าฉันคนเดียวไม่ได้นะจ๊ะถ้าด่าด่าทั้งสามจ้ะ <laughs> แล้วก็อยากแบบตอนนี้ค่ะ
วิ
อยากตกทุกคนมากดไลค์ช่องเราเหลือเกินอ่ะทุกคนคืออยากมากดแบบตกทุกคนมากด
ใช่
subscribe พวกเรามากๆอ่ะถือว่า
ชมเป็นไรปะทองอ่ะ
เอ็นดูแบบ ลูกหมา ลูกแมว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ฮะ
ลูกหมาไปทางนี้นะแต่มาแตะเลยลูกแมวแล้วก็
ไม่ ไม่เอาง่ายว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิ่ปต่อๆไปอย่างนี้เป็นไง
ใช สงสารเด็กตาดำๆอย่างพวกเรา <laughs> ไม่ใช่เด็กคนแก่ตาดำๆอย่างพวกเรา
เอ็นดูมากน่าเอ็นดู
ฉันรู้สึกอยากจะหงายหลัง
แล้วก็ อย่าลืม
อ่า
ไปช่วยดูรีมิกนี้ด้วย
อ่าใช่ฝากน้อง DARARI REMIX เข้าไปแบบว่าปั่นวิวให้น้องด้วยปั่นแล้วปั่นอีกว่าปั่นวนไปปั่นสลับนะจ๊ะทุกคนปั่นสลับไปหาเพลงอื่นบ้างแล้วค่อยกลับมาเพลงนี้ต่อจ้า
ใช่ ใช่ ติดตามน้องๆกันด้วยนะคะ
แล้วฝากพวกเราด้วยใช่ค่ะฝากช่องพวกเราด้วยฝากพวกเราด้วยค่ะ
นั่นก็คือ ช่องอะไรคะ
I'm New ค่ะ
ใช่แล้วแล้ววันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนอันยองสวัสดีค่ะ
ดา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 นี้
ทำอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยทำอย่างนี้แล้วค่อยทำอย่างนี้
แต่ร่างหลังเป็นงูมาเลยนะเมื่อกี้
ตื้อดื้อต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 ื้อ
널 보고 있음 음악이 baby.